สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกๆคนนะคะ วันนี้โบจะมาทำเมนูขนมหวานกันนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูบวดฟักทองค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีฟักทองค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ วัตถุดิบสิ่งนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกะทิกระป๋องนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ เอาละค่ะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะนำฟักทองนะคะ มาแกะเมล็ดออก ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ หลังจากนั้นนำฟักทองไปทำความสะอาดนะคะ ล้างให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกะกะทิกระป๋องนะคะ เทลงไปในหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือนะคะ ปรุงตามรสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ หรือไฟกลางนะคะ ไม่งั้นจะทำให้กะทิของเรานะคะ แตกมันได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บวดฟักทองของเรา หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ ขอตัวทานบวดฟักทองก่อนนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ กดหัวใจนะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้โบขอตัวทานบวดฟักทองแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ Enjoy นะคะเพื่อนๆ